ตอนนี้นะคะคนหันมาใส่ใจกับสุขภาพแล้วก็ตลาดความงามกันมากขึ้นค่ะทำให้มีหลากหลายผลิตภัณฑ์นะคะที่ออกแบบมาเพื่อรองรับความต้องการดังกล่าว Fit and Fun Food Bubble ology ค่ะเป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาตอบโจทย์นะคะทั้งตลาดความงามแล้วก็สุขภาพ วันนี้ค่ะเราจะไปรู้จักกับ product นี้กันมากขึ้นนะคะผ่านการสัมภาษณ์คุณสุภลักษณ์บัณฑิตกุลผู้ก่อตั้งบริษัท M Health P S V สองพันยี่สิบเอ็ด จำกัดค่ะ ซึ่งขณะนี้นะคะคุณสุภลักษณ์อยู่กับเราแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพันรุ้ง
ค่ะ อยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ Fit and Fun Food Bubble ology เนี่ยคืออะไร แล้วก็จุดเด่นของผลิตภัณฑ์เราเนี่ยคืออะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ Fit and Fun Food Bubble ology เนี่ยเป็นนวัตกรรมอาหารรูปแบบใหม่นะคะ เราสร้างขึ้นเนี่ยต้องการให้เป็นต้นแบบในการบริโภคอาหารรูปแบบใหม่ ในลักษณะของการนำเทคโนโลยีทางยาก็คือ encapsulation นะคะ มาประยุกต์ใช้กับอุตสาหกรรมอาหารค่ะ โดยการนำสารอาหารเนี่ยบรรจุเข้ามาในเม็ดไข่มุกค่ะ คือดิฉันเองจริงๆอ่ะก็ได้แรงบันดาลใจนะคะจากที่ผู้คนชอบทานชานมไข่มุกกัน
อืม
ทั่วโลกเลยนะคะตลาดนี้เติบโตมากถึงแสนล้านในอนาคตเนี่ยก็เลยคิดว่าเอ่อนำรูปแบบนี้มาประยุกต์กับเทคโนโลยีที่เรากำลังทำค่ะ
ค่ะ ลองยกตัวอย่างให้ดูได้ไหมคะว่ามีสารอะไรบ้าง
ได้ค่ะก็เราตั้งใจที่ใช้บุกนะคะเพราะว่าบริษัทเราเนี่ยต้องการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยได้แปรรูปและมีมูลค่าเพิ่มนะคะดิฉันจึงเลือกบุกก่อนและแต่ว่าบุกเนี่ยเป็นตัวที่มีประโยชน์มากกับร่างกายเป็นสารที่เรียกว่ากลูโคแมนแนนก็คือทำให้เราเนี่ยรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยมีไฟเบอร์นะคะไม่เป็นมะเร็งลำไส้นะ
อืม ค่ะ
ในส่วนของสารอาหารที่เรานำเข้ามาบรรจุในสี่สูตรแรกเนี่ยนะคะเราก็เลือกจากผู้บริโภคที่ต้องการอย่างเช่นการป้องกันโรคนะคะเราก็บรรจุพวกวิตามินต่างๆนะคะหรือว่านำในเรื่องของตัวสารสกัดจากพืชไม่ว่าจะเป็นขิงกระชายขาวอย่างเงี้ยนะคะก็มาใส่ในสูตรที่สามารถเอาไปทำเป็นอาหารต่างๆได้นะคะแล้วก็สูตรเด็ดของเราจริงๆเนี่ยเราก็จะมีตัวที่เรียกว่าใส่คอลลาเจนนะคะขออนุญาตโชว์ในตัวผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้พูดถึงตัว
ค่ะ อืม
Fit and Fun Bubble ology เนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็นเม็ดบุกเลยนะคะที่เรานำคอลลาเจนทั้ง
อืม ค่ะ
Type ทู Type วัน ไม่ว่าจะเป็นบำรุงผิวค่ะหรือว่าตัวบำรุงข้อต่อกระดูกนะคะแล้วก็ใส่สูตรพิเศษคือใส่
อืม ขออนุญาตค่ะ อืม
Acerola Cherry ประกอบกับ amino acid ซึ่งตรงนี้ยังไม่มีที่ไหนทำมาก่อนนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ Fit and Fun Food Bubbleology ตัวนี้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเทคโนโลยี encapsulation นะคะมาทำในอุตสาหกรรมอาหาร เราบรรจุสารอาหารสำคัญลงไปในเม็ดไข่มุกค่ะ ซึ่งเราสามารถทำให้ปลอดภัยในการบริโภคด้วยการทำให้เป็นลักษณะ low calorie นะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ในเรื่องของวัตถุกันเสียอีกด้วยค่ะ ก็จะได้ประโยชน์ในการรับประทานมีหลายๆสูตรนะคะ มีทั้งสูตรที่เป็นเสริมคอลลาเจน ผิวสวยกระดูกแข็งแรง แล้วก็อาจจะยังมีในเรื่องของตัวสร้างเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่เป็นลักษณะของล้างพิษด้วยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะก็ดูทานง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่นี้อย่างที่พี่สุภลักษณ์พูดนะคะก็เอาไปทานอาหารได้ด้วยนะคะทำอาหารผ่านความร้อนผ่านความเย็นก็สามารถทานแล้วก็สารอาหารเนี่ยยังอยู่ครบถ้วนเหมือนเดิมด้วยนะคะมีหลายๆสารสกัดอยู่ในนี้นะคะคอลลาเจนต่างๆแล้วก็จะมีประกอบไปด้วยรสชาติที่ทำให้คนเนี่ยทานได้ง่ายด้วยนะคะได้ยินว่าเราเนี่ยประกวดนวัตกรรมนะคะแล้วก็สามารถได้รับรางวัลรวมถึงได้รับการสนับสนุนจากอุทยานวิทยาศาสตร์แห่งประเทศไทยด้วยตรงนี้เนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมเขาถึงเลือกเราและเราได้รับการคัดเลือกครั้งนี้ค่ะ
ได้ค่ะ ดิฉันเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางอุทยานวิทยาศาสตร์ได้ให้โอกาสของดิฉันเนี่ยแล้วก็ช่วยกัน train ช่วยกัน groom นะคะ ตั้งแต่ step แรกเลยนะคะว่าจะต้องนำเสนอในเรื่องของอะไรบ้างเนี่ยแล้วก็ให้ประกวดกับคณะกรรมการของ TED Fund ผ่านเข้ามาเนี่ยหลายรอบมากนะคะ
อืม
ในการที่จะได้การสนับสนุนและทุนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้ง่ายนะคะต้องเสนอให้ชัดเจนว่า
ค่ะ
นวัตกรรมของเราเนี่ยมีผลดีอย่างไร แล้วก็มีความแตกต่างอย่างไรจากสิ่งที่เป็นอยู่ในโลกนี้ค่ะ
ค่ะก็เมื่อสักครู่นี้เราก็ฟังไปแล้วนะคะว่าเป็นในส่วนของไอเดียการสร้างผลิตภัณฑ์นะคะรวมถึงจุดแข็งต่างๆที่เรามีเลยทำให้เราได้รับการสนับสนุนมานะคะจนถึงทุกวันนี้ได้แล้วต่อไปนี้นะคะก็ในเรื่องของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะมีแนวทางการพัฒนาอย่างไรรวมถึงในเรื่องของการสร้างความแข่งขันนะคะในเชิงของการเปรียบเทียบเนี่ยเราทำยังไงบ้างคะ
ตัวนี้ที่เรียนไว้ตั้งแต่แรกเป็นตัวต้นแบบก่อนนะคะ เรากำลังทำอาหารรูปแบบใหม่ให้กับมนุษยชาติ กลยุทธ์ก็คือพัฒนาผลิตภัณฑ์ในเฟส
ค่ะ
สอง สาม สี่ ต่อจากนี้
อืม
ยกตัวอย่างเช่น ตอนนี้เราใช้บุกเป็นตัวเปลือกของ encapsulation ใช่ไหมคะ เรามุ่งไปทางอาหารผู้สูงอายุในอนาคตอันใกล้เนี่ย
อืม
ท่านจะต้องทานเม็ดเนี่ยที่ย่อยง่ายแต่ก็ยังอร่อยอยู่
ค่ะ อืม
ดังนั้นเนี่ยเราก็มีโครงการที่จะพัฒนาอย่างเช่นนำสารประกอบจากสาหร่ายนะคะ นอกจากบุกแล้วเนี่ยก็ยังจะมีสารประกอบจากธรรมชาติอื่นๆอีกหลายชนิดที่เราสามารถที่จะช่วยเกษตรกรให้พัฒนาแล้วก็แปรรูปออกมาเป็นมูลค่าเพิ่มได้ อันนี้ก็เป็นหนึ่งกลยุทธ์
ค่ะ
กลยุทธ์ที่สองเนี่ยค่ะ เนื่องจากว่าเราใช้พันธมิตรนะคะในการผลิต นะคะ เราก็ต้องการ partner นะคะที่จะลงทุนร่วมกันสร้างในเรื่องของนวัตกรรมทางเครื่องจักรนะคะ
อืม ค่ะ
ดิฉันเองก็กำลังดำเนินการในเฟสสองเนี่ยก็มีการติดต่อทางหน่วยงานรัฐบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานที่ให้ทุนจากกระทรวงการเกษตร หรือว่ากระทรวงอุตสาหกรรมด้วยอะค่ะ
แล้วในส่วนของตัวเราเองค่ะ ในฐานะที่เราก็ถือว่าเป็นผู้ประกอบการ เรามีมุมมองยังไงบ้างคะ ในส่วนของทางภาครัฐ ภาคเอกชน เราอยากจะให้มีการผลักดันผู้ประกอบการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ดิฉันต้องขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับกระทรวงอุดมศึกษาที่ได้สนับสนุน TED Fund ตรงนี้ถือว่าเป็นการแจ้งเกิดแล้วทำให้เราเนี่ยได้นำนวัตกรรมจากห้องแลบนะคะ ดิฉันเองก็ศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะทำวิจัยอยู่ ได้นำนวัตกรรมออกมาแล้วก็ทำให้เกิดความเป็นจริงขึ้นมา แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือเรื่องของการทำ commercialization ก็คือตลาดนะคะ
อืม
อยากจะได้รับการสนับสนุนต่อเนื่องนะคะ เช่นทำ business matching หรือมีตลาดรองรับในทั้งในและต่างประเทศนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นแผนในอนาคตที่เราอยากจะให้ทางหน่วยงานภาครัฐเนี่ยมา support เรา แล้วในช่วงที่ผ่านมาที่หลังจากที่เราได้รับเงินสนับสนุนจาก TED Fund แล้วอะค่ะ สิ่งที่เรานำมาพัฒนาในธุรกิจเราเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ประการแรกเลยนะคะก็คือทำการผลิตตัวต้นแบบอันนี้ออกมานะคะ ก็เป็นส่วนหลักที่เราเนี่ยต้องนำทุนตรงนี้ไปให้ทางโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยผลิตออกมาขึ้นรูปโดยใช้เทคโนโลยีของเรา
ค่ะ
ตัวส่วนที่สองเนี่ยก็คือทำการทดสอบการยอมรับนวัตกรรม โดยทำ consumer research ซึ่งผลตอบรับดีมากนะคะ ไปทำที่ห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
ก็ได้รับการยอมรับสูงมากเลยค่ะ ประการที่สามก็คือขึ้นทะเบียน อย.ค่ะ
อืม ค่ะ ก็เป็นแผนที่วางเอาไว้ในอนาคตที่ว่าเราจะมุ่งเป้าต่อไปนะคะ แล้วมีความคิดที่อยากจะขยายตลาดไปสู่การส่งออกอะไรบ้างไหมคะ
แน่นอนที่สุดเลยค่ะ ตัวนี้เราก็คงต้องขอการสนับสนุนจากทางภาครัฐ แล้วก็ partner ต่างๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีนหรือต่างประเทศในทางยุโรปหรือว่าอเมริกาด้วยค่ะ
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะทดลองผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยค่ะ เราสามารถหาซื้อหรือว่าติดตามช่องทางไหนได้บ้างคะ
ได้เลยค่ะ สามารถสั่งซื้อทาง Shopee ได้ แต่ว่าเราก็จะมีติดตามทางเว็บไซต์ m health p s v สองพันยี่สิบเอ็ด ดอท คอม ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้ประกอบการนะคะ ที่ได้รับการสนับสนุนค่ะ จาก TED Fund นะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจเข้าร่วมโครงการดีๆจาก TED Fund ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook นะคะ หรือว่าช่องทางอื่นๆทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณสุภลักษณ์มากๆเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ